بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สันติความปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้ามีแด่ท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีอิสลามรายการที่จะได้นำเสนอเรื่องราวของสาระวิชาการอิสลามตลอดจนเรื่องราวของการพัฒนาจิตใจในขณะเดียวกันรายการนี้ ก็จะได้นำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ช่วงแรกของรายการครับขอนำท่านผู้ชมได้พบกับโอวาทของ ท่าน จุฬาราชมนตรีท่านจะได้มาให้โอวาทดีๆกับท่านผู้ชมเชิญพบกับท่าน จุฬาราชมนตรีครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความ สันติสุข ความเมตตาและความจำเริญจากพระพุทธเจ้า จงได้ประสบกับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็คงขออนุญาตที่จะพูดต่อถึงเรื่องของ วาระปีใหม่ของอิสลาม เดือนแรกในปฏิทินอิสลามก็คือเดือนมุฮัรรอม ในวันที่ผ่านมา ก็ได้พูดเกริ่นถึงเรื่องของ ความเป็นมาของการกำหนดปีปฏิทินของอิสลาม ที่เริ่มตั้งแต่ยุคของท่าน ซัยยิดนะอุมัรอิบนุลคอตตอบ ในช่วงที่ท่านขึ้นดำรงตำแหน่งคอลิฟะห์ ซึ่งท่านผู้นี้ได้ สร้างวิวัฒนาการในทางการปกครองขึ้นหลายเรื่อง ตั้งแต่หนึ่งเรื่องกำหนดปีปฏิทินโดยยึดเอาปีฮิจเราะห์ คือปีที่ท่านนบีต้องอพยพจากมักกะห์ มาสู่มะดีนะห์ ถือเป็นปีแรกของอิสลาม และการธรรมเนียมในการนับเดือนตั้งแต่ก่อนอิสลามมานั้น ก็มีการนับเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนที่หนึ่งของปี เดือนที่หนึ่งมาโดยตลอด ท่านอุมัรก็ได้กำหนดให้ปีฮิจเราะห์เป็นปีที่หนึ่งของอิสลาม การนับฮิจเราะห์ก็คือนับจากปีที่ท่านนบีฮิจเราะห์ ซึ่งท่านนบีฮิจเราะห์นั้น ในช่วงเดือนรอบีอุลอาวาน ในเดือนเดียวกับที่ท่านนบีได้ เกิดได้คลอดนอกเหนือจากการกำหนดปีปฏิทินแล้วเนี่ย ท่านได้กำหนดในเรื่องของการทำสัมมโนประชากร ทำชลประทาน ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในทางการบริหารกิจการบ้านเมืองของท่าน และก็ที่สำคัญที่เป็นผลงานจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็คือการกำหนดปีปฏิทินอิสลาม การกำหนดปฏิทินอิสลามปีปฏิทินอิสลามนั้น มันเป็นธรรมเนียมของมนุษยชาติในทุกหมู่เหล่าทุกชาติพันธุ์ทุกภาษา เพียงแต่ว่าอาจจะต่างกันในเรื่อง ของความเป็นสากล แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เพื่อต้องการให้คนเรานั้นได้ตระหนักว่าการดำเนินชีวิตของคนเรามาถึงวันนี้เริ่มปีใหม่ อายุของเราก็ เพิ่มขึ้นอีก อายุของเราเพิ่มจาก20เป็น21สมมติ จาก50เป็น51จาก60เป็น61นั่นย่อมหมายความว่าเรากำลังเดินเข้าไปสู่ ความจริงในชีวิตมากขึ้นทุกวันเข้าใกล้ความจริงของชีวิต มากขึ้นทุกวัน ความจริงของชีวิตคืออะไรครับ ความจริงของชีวิตนั่นคือความตาย ซึ่งในอัลกุรอานนั้นเรียกคำนี้ว่าอัลยากีน ฟะบุดุลลอฮ์ฮัตตายะตีกันยากีน เจ้าทั้งหลายจง สักการะในพระผู้เป็นเจ้าโดยความจงรักภักดี จนกระทั่งความจริงได้มายังสู่เจ้า จนกระทั่งสู่เจ้าได้ประจักษ์ในความจริง ที่เรียกความตายว่าเป็นความจริงเพราะมันเป็นสิ่งสัจธรรมที่มนุษย์และสรรพสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายนั้นไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ เพราะฉะนั้นเมื่อปีหนึ่งผ่านไปนับปีใหม่ คนเราก็ควรที่จะได้ มีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต มีหน้าที่ที่จะต้องหันไปตรวจสอบดูแล ชีวิตที่ผ่านมาว่าได้ทำอะไรไปมั่ง ได้ปฏิบัติอย่างไรบ้างที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองครอบครัวและสังคม ทั้งเป็นประโยชน์บนโลกวันนี้ และเป็นประโยชน์ในโลกอาคิเราะห์ข้างหน้า ไม่ใช่ปล่อยชีวิตล่องลอยไปตามกระแส โดยไม่นำพาว่า จะได้ทำอะไรไว้บ้างไม่มีเวลาที่จะสำรวจตรวจสอบหรือประเมิน พฤติกรรมของตนเองที่ผ่านมา การดำเนินชีวิตอย่างนั้นเรียกว่า เป็นการดำเนินชีวิตอย่างประมาท ซึ่งแน่นอนจะนำไปสู่ความ สูญเสียนำไปสู่ความเสียหายทั้งชีวิตบนโลก และวันอาคิเราะห์ ชีวิตที่ดำเนินอยู่บนโลกด้วยความตักวาและความสำรวม ในคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ที่เป็นชีวิตที่จะบรรลุสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้มีโอกาสทบทวนตัวเองและตั้งหน้าต่อการที่จะประพฤติบำเพ็ญตนอยู่ในกรอบแห่งความดีงาม ตลอดปีใหม่ตลอดปีที่กำลังจะเดินก้าว เข้ามาสู่พวกเรา นะครับไม่เช่นนั้นแล้วก็จะเป็นชีวิตที่มีแต่ความขาดทุน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับและนั่นก็คือนาซีฮัตหรือว่าคำตักเตือนที่ดีนะครับจากท่านจุฬาราชมนตรี ท่านจุฬาราชมนตรีจะพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ในรายการวิถีอิสลามนี้นะครับ